สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า Skunk Bingo ค่ะ นี่ชื่อเกมเนี่ยมีคำว่า Bingo เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนคุ้นเคยอยู่แล้วว่าเกม Bingo เนี่ยเล่นกันไง เกมนี้เล่นง่ายมากเลย เพราะว่าด้วยเอ่อเล่นของอายุเนี่ยจริงๆตัวนี้เล่นได้ตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไป ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน กติกาเล่นง่ายมาก ก็จะเหมาะสำหรับน้องเล็กๆหน่อยแต่ว่าอุปกรณ์โอ้โหบอกเลยว่าชนะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะ ก็จะมีบอร์ดผู้เล่นสำหรับน้องๆเนี่ยคนละหนึ่งบอร์ดนะคะ แล้วก็จะมีตัว tile ซึ่งก็จะมีสัตว์ในนี้ก็ทั้งหมด ห้า ตัวจะมีเต่ามีเม่น มีนกกระต่าย แล้วก็ตัวสกังตัวแสบของเรานั่นเอง จะมีตัวหมุนอ่าอันนี้แล้วก็จะมีขอนไม้ ซึ่งจะไว้เสียบพวกตัวเอ่อตัว tile ของเรา เกมเนี่ยค่ะก็จะสลับกันเล่นโดยการที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยในแต่ละรอบเราก็จะหมุนอ่าปุ๊บเนี่ยถ้าตกเอาตกตัวเลขก่อนละกันนะ สมมุติว่าตกที่ตัวเลขค่ะ เลขสอง เราสามารถอ่าเลือกสัตว์ได้สองตัว ตัวไหนก็ได้ที่เราอยากได้ อย่างเช่นสมมติหญิงบอกว่าอยากได้เต่ากับเม่นละกันอ่าเราเลือกตัวไหนเนี่ยก็เสียบไปในขอนไม้ในขอนไม้เนี่ยมันจะมีรูซึ่งสามารถทะลุได้สองด้านนะคะ ก็เราก็เสียบเม่นเข้าไปอ่า สมมุติเสียบเม่นเข้าไป เออ ปึ๊บตัวที่หนึ่งอ่าแล้วก็เสียบเต่าอ่าอันนี้คือถ้าออกให้เป็นตัวเลข สมมุติคนถัดไปก็สลับอีกทีนี้พอใส่ไปสักประมาณ สี่ห้า อันนะคะ อันนี้หญิงขอ sample ใส่เข้าไปก่อน อ่าสมมติว่าหญิงใส่ปุ๊บเนี่ย สมมตินะอ่าสมมติรอบหน้าเนี่ยหญิงหมุนอีก แล้วเราได้เป็นอ่าอย่างเช่นเราได้เบอร์สามก็ได้หยิบสามตัวใช่ป่ะคะเออจริงๆหยิบสามตัวเนี่ยหยิบตัวไหนก็ได้แต่ว่าห้ามหยิบสกังนะ อย่างเช่นสมมติหญิงหยิบกระต่ายหยิบเม่นเอาเม่นสองตัวเลย เราพอเราเสียบปุ๊บหนึ่ง สอง สามนี่มีสัตว์ตัวไหนเนี่ยที่หลุดออกมาอย่างเงี้ยเสียบสามตัวก็จะมีหลุดออกมาสามตัวใช่ไหมคะ เราก็สามารถเลือกวางบนบอร์ดของเราได้ว่าเอ๊ะมีหรือเปล่า เช่นเต่าเราก็เลือกได้ว่าเราจะวางเต่าตัวไหนสมมติหญิงเอาตรงนี้ก็แล้วกันเต่า อ่าหญิงมีเม่น อ่าแล้วก็มีนก นั้นกติกาค่ะก็คือใครก็ตามที่ทำสามารถได้ในหนึ่งแถวก่อนไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวเฉียงก่อนก็จะชนะไป แต่ทีนี้แล้วถ้าออกเราถ้าเราถ้าเล่นหมุนเนี่ยและเป็นสกังถ้าได้เป็นสกังก็คือจะได้หยิบสกังเนี่ยใส่เข้าไปหนึ่งตัวเนี่ยตอนหยิบสกังเนี่ยไม่ยังไม่มีเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เราใส่เข้าไปแล้วค่ะมีสกังหลุดออกมาในรอบนั้น สมมติเราเราได้เบอร์สองแล้วหยิบเบอร์สองเนี่ยให้เบอร์สองไปสองอันสกังหลุดออกมาเนี่ยคนเหมือนสกังออกมาปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนวงแตกเนี่ยทุกคนคนที่เล่นทุกคนก็ต้องพูดคำว่าแบบ เนี่ยเหมือนแบบเสียงมันแบบสัตว์ทุกตัวแบบวิ่งหนีในรอบนั้นน่ะเราก็จะไม่ได้สัตว์เลยสักตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือกติกาเนี่ยก็จะมีแค่นี้เองค่ะสำหรับเพราะนั่นก็อย่างที่บอกก็คือใครเนี่ยได้หนึ่งแถวก่อนก็จะชนะไป จริงๆสำหรับในคู่มือในเกมอะค่ะ จริงๆจะมีบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เราเลือกสัตว์อะแล้วเราแล้วเราเสียบเข้าไปใช่ปะแล้วตัวสัตว์ที่มันออกมาค่ะ สมมติมันเป็นตัวที่เราไม่ได้อยากได้ อย่างเช่นสมมติตัวนี้ออกมาแล้วนกอย่างเงี้ยช่องนกของเรามันเต็มแล้วอะก็คือให้ไปดูของเพื่อนนะว่าเพื่อนเนี่ยยังมีช่องว่างไหนว่างอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไปวางของเพื่อนได้แต่ว่าหญิงมองว่าอันเนี้ยก็เป็น variant นะคะก็คือจะใช้กฎนี้ก็ได้หรือว่าจะเลือกที่จะ discard ทิ้งเอา ซึ่งตัวเกมอย่างที่บอกเลยตัวเกมตัวเนี้ยอุปกรณ์เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างอุปกรณ์ทำค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างหนาแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับน้องๆสามขวบเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยใช้ได้ทีเดียวเป็นพลาสติกเคลือบแข็ง เกมเนี่ยน้องก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเหมือนเกี่ยวกับความจำนิดนึงว่าเฮ้ยเพราะว่าเวลาที่เราหมุนเนี่ยเราได้ตัวเลขเราหยิบสัตว์ตัวไหนที่เราอยากได้ แต่พอที่เราเสียบเข้าไปแล้วอะค่ะ มันจะยังไม่ได้ออกมาในรอบๆนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะเรียนรู้ถึงความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ว่าเอ้ย เอ่อจะหมุนได้เลขอะไรถึงจะได้สัตว์ตัวที่อยากได้สกังจะออกมาตอนไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความลุ้นในเกมพอสมควร ก็สำหรับใครที่สนใจค่ะ มาลองเล่นกันได้นะคะ ที่ Lanlalen ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ